สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณนีน่านะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 10 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล โดยวันที่ 28 กรกฎาคม ถือเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน โดยในหลวงรัชกาลที่ 10 ถือเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวของในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากนี้ในหลวงรัชกาลที่ 10 ยังมีพระเชษฐภคินีหนึ่งพระองค์ และพระคณิษฐภคินีสองพระองค์ ในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระชนมพรรษา 69 พรรษา ทรงครองราชย์เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน เข้าพิธีราชาภิเษกเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เสกสมรสกับพระราชินีสุทิดา เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินขับไล่ไอพ่นพระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ทรงทำการบินกับเครื่องบินของกองทัพอากาศเกือบทุกรูปแบบ และทรงผ่านการฝึกบินหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์ และการฝึกบินเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง F5E จากประเทศสหรัฐอเมริกา พระองค์ทรงเคยพระราชทานสัมภาษณ์แก่นิตยสารดิฉัน ถึงความสนพระทัยของพระองค์ในการทรงบินเครื่องบินรุ่น F5E ว่า เพราะมีความรักมีความชอบในเรื่องแบบนี้พอสมควร แล้วก็เป็นพระราชพาหนะที่นำข้าพเจ้าไปสู่ประชาชนได้อย่างทันท่วงที เพื่อที่จะได้ทำงานสนองประเทศชาติและพระมหากษัตริย์ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ 10 ไปแล้ว อย่าลืมกลับไปหมั่นทบทวนในเนื้อหาบทเรียน และตั้งใจทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ